สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยเต้ยเสด็จลำเพลิน Official นะครับผม มื่อนี้ครับก็เอารถมา เสริมหล่อนะครับ มาเปลี่ยนสเกิร์ตท้ายใหม่นะครับผมซึ่ง เกิดอุบัติเหตุตอน พอเรา ขับมอเตอร์ไซค์ มาชนท้ายนะครับตอนนี้ก็ได้เอามาเคลมแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ท้ายรถนะครับกันชนท้ายแล้วก็สเกิร์ตท้ายนะครับ ที่รองกันรอยท้ายนะครับ แล้วก็รออีกมือหน้านะครับสิมาเปลี่ยนกระจกหน้านะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่นะครับผมกลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วนะครับ กลับมาหล่อ ใหม่เอี่ยมนะครับเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ กันชนท้ายนะครับ แล้วก็สเกิร์ต ท้ายนะครับ เพิ่นล้างรถให้น้ำไม่เอี่ยมครับพี่น้องครับ เจ้า นินนะครับม้านิน ม้านินพารวย โอ้ยสิบ่มาสบ่1716พี่น้องครับ <laughs> สองงวดละน้ำสองงวดละมิตรสุย กลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วนะครับ สำหรับ น้องนิน พารวยนะครับ พาไปงาน พาไป หาเงินหาคำขนเงินขนทองกันว่า นะครับ เหลือแต่กระจกหน้านะครับกระจกข้างหน้า ใส่เวลาเป็นมือพี่น้องห้อย ครับใส่เวลาเป็นมือ เพราะว่าสิฝ่าวไปงาน ปกติแล้ว ทางพนักงานเพิ่น ให้ แค่ เพิ่นให้จอดสองมือนะครับเพิ่นให้จอดสองมือ แต่ว่าบ่มีเวลาได้จอดนะครับก็เลยสิมื้ออื่นหลังจากลำเลิกจังสิมาให้เพิ่นใส่กระจกแล้วก็ติดฟิล์มข้างหน้าใหม่ นะครับ โอ้อย่างรอเลยครับ โอเคครับพี่น้องบัดนี้ไปพ้อกันนะครับ พ้อกันในงานมื้อแลงนะครับผู้ใดยังบ่ทันได้เข้ากลุ่ม นะครับมื้อแลง ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับที่งานงิ้ว งานงิ้วกระนวนจังหวัดขอนแก่น นะครับพี่น้องงานงิ้วจังหวัดขอนแก่นอำเภอกระนวน นะครับ ใจแลกใจครับไลฟ์สดคืนนี้ครับใจแลกใจ นะครับใจแลกใจมื้อแลงแล้วแต่กำลังพี่น้อง แล้วแต่ศรัทธาพี่น้องสิซื้อบัตรจักบาทนะครับ เท่าไหร่ก็ได้เข้ากลุ่มนะครับ บ่ได้ระบุราคาครับพี่น้องครับผม โอเคแล้วเดินทางต่อครับผมในสิไปครับหญิงกบ อยู่บ้านพักอยู่โกสุมครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับโอสาธุ สาธุเด้อ หลวงปู่ใหญ่เฮา ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานลูกเต้าให้ฮอดหมองฮอดบอนเดินทางไปใส่กับเดินทางปลอดภัยโศกโศกมันมัน นะครับหญิงกบก็มาแล้วนะครับผม กำลังสิเดินทางไปงานครับพี่น้อง นะครับเจอกันคืนนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศด้านหลังเวทีหน้างานในเบื้องน้ำนะครับผม
พอจะเอาไมค์ก่อนนะ
โอเคครับพี่น้องนะครับเปรียบถือนะ มาหอดจอดถึงแล้วนะครับงานงิ้วกระนวลนะครับปูบุคนเข้าไปเลยทางเขาวิทางเดียว พอดีครับที่แหลกเลียนหาฟองเขาว่าพอดีเห็นรถปลาหมดพอดีครับ ก็เลยน้ำกุ่นปลาหมดมาพอดี โทรหาไอ้ต้นเมื่อกี้นี่แล้วก็บอกให้เขาป้องเนี่ยแต่บอกกล้าเขาคนหลายเนาะ คิดว่าเขาเจ้าสิบ่ให้รถเขาไป โอ้คนเยอะมากครับผมที่อำเภอกระนวนครับงานงิ้วกระนวนครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเด้อมื้อแลงครับ ชิงซาสวรรค์มาย่องไหมพุ่นนะโอ้กินหอดเล็กหน่อยพินแค้นดิ แกนคูนแหม่มันมักไง ฮะ ยังก็ เลี้ยวซ้ายบ่คนมา ไปหลังเวทีครับไปเลี้ยวซ้ายบ่ครับ
ไปของไอ้หมอลำบอก
แมนครับ
ไปเดียวนี้นะครับ
ครับผม
ครับเดียวนี้นะไปนี่ไม่ได้ติดอะไร
โอเคครับ
ไปนี่ไม่ต้องไปทางคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเลยจ้าตามพี่มดไปเลย
เอา
ไปนี่
แม่นจ้าเป็นหมอลำจ้าตามพี่มดไปเลยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปหน้าห้างงิ้วหน้าห้างงิ้วเราเลี้ยวขวา
อันนี้ได้ ครับผมครับ
ตามพี่มดนะตามขั้นขาว
เอารถไปเฮ็ดนะหอดคำพี่น้อง ตอนนี้ก็6 โมงป้าด6 โมงแรกนี่มืด มืดเลยครับ6 โมงแรงถ่ายบรรยากาศในงานนี่อวยกองไปสาดกองไป พวกเขา ก่อน มามีฝนพี่น้องครับบรรยากาศหน้างานวันนี้ครับ โปร่งครับ โอ้ของขายหลายขนาดครับ หอมไปยี่ฮื้อกับพ้องกันพุ่นนะโอ้ไข่โตครับ เอากี้ครับโอ้ พุ่นนะ อันนี้เป็นเวทีงิ้วครับ เวทีงิ้วนะครับ โอ้เวทีสาวหน่อยเฮา รถแห่ก็มีหมอลำก็มีนักร้องก็มื้อนี้อ้ายเข็มเฮาล่าครับ อ้ายเข็มกมลชัยเฮาล่าก็สิได้ขึ้น มหากรรมลำเพลินคนเดียวมื้อนี้ครับ อ้ายเพิ่นโทรมาว่าอ้ายเราเจ็บตา ล่า 2-3 มื้อว่าซั่นเพิ่นว่า ที่บอกกว้างครับพี่น้อง พ่อสวัสดีครับผม อาจารย์ชมพูครับ โอ้ยฟังเพลงนี้ให้มันจบสักก่อนครับ บรรยากาศหน้างานวันนี้ครับผมงานงิ้วกระนวลพี่น้องครับ สำหรับใจแรกใจมื้อนี้ครับพี่น้องครับซื้อบัตรจองตั๋ว ราคาแล้วแต่จะให้ครับ เชิญกันเลยเต็มที่ หาหมองจอดแล้วครับบัดนี้ เอาแม่ <laughs> สวัสดีครับผม โทรหาปองเขาบ่พ่อ
บ่ได้ยิน
บ่เป็นหยังครับได้ฮอดหมองฮอดบอนแล้ว <laughs> เมื่อกี้นี่เห็นรถป๋าหมดเดียวเข้ามาพอดีได้เลี้ยวน้ำกลแล้ว เขาได้เยอะบ่ครับ ฮะ มันสิออกยากบ่ เดี๋ยว มองใดมันอันนี้ก็กันครับ
มองหันมันไปเข้าข้างเต้นเขาเลยเด้
มันมีรถอยู่ข้างใน
ไม่มี
มีรถทีมงานบ่
ไม่มี
เนี่ยเพิ่นสิบ่ว่าบ่ จอดข้างนอกนี่ก็ได้ มันจัง
รถก็เข้าแล้วรถนั่นก็เข้าแล้ว
รถไฟครับ
รถบอสก็เข้าไปแล้ว
บ่เป็นหยังเดี๋ยวฮะ เขาพี่เป็นบ่ครับโอเคครับ ครับได้ยินบ่พ่อ
ได้ครับ ผู้ของหันละแล้วตู้ได้หันแล้วหันเลยง่ายกว่า
ครับผมครับ ขอบคุณครับ ถึงแล้วนะครับผมโอ้อยู่ใกล้เต็นท์พอดีเลยมันนี่ครับ อันนี้ของผู้ใดแม่นี่
ของเฮาของเฮา
บ่อนเต้นข้างนี่ไหม เต้นข้างกันนี่ไหมของผู้ใด
ของน้องปอ
ฮะ
ใบปอ
อ๋อน้องใบปอ
จ้า
ครับ อ๋อเหมาะพอดีเลยพอดีเลยใกล้เต้นใกล้รถฮะ
เออมื้อนี้บักหลาบ่มาบักหลาก็สิร้องแทนพี่เขมมันบ่
แมนครับไอ้แล้วล่าเจ็บตาว่าสั่นตาบ่ทันอันนี้อยู่
เพิ่นว่าลาบอัน สวัสดี สวัสดีค่ะลูก อัน แม่หลาล่านี่เพิ่นว่าโอ้กูสิกินฮอดกูแต่ว่า
<laughs> คิดฮอดตัวมันเป็นอย่างที่แบบว่าถ้าเกิดว่าขาดผู้ใดผู้หนึ่งรู้สึกแบบ จังได๋บุนี่
โอเคนะลูก
โอ้สถานที่กว้างขวางครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาไปทักทายหวัดดีพี่น้องเพิ่นซะก่อน สวัสดีครับผมโอ้มื้อนี้มาคือเก่าบ่ จันตังมือกีตาร์ครับ ทวนไปไอ้หนุ่มชุมชนแหมไอ้หนุ่มชุมชนแหม ไอ้หนุ่มชุมชนแหมทวนไป ไอ้นั้นบ่โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับใช้ของฝากครับ
มันบ่ว่าง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาเมื่อบ่ายงามเท
สวัสดีค่ะโอ้ย บ่พร้อมเดี๋ยวเด้อไอ้เดี๋ยวผมทาย
นางงามเก่านะ
ฮะ
ขอยไปใส่สบายก่อน
ไม่ใช่ ของฝากบ่เป็นของฝากดอกซื้อเอาเองบ่ให้เลี้ยงก็บ่เลี้ยง
คุณต้องถามผู้จัดการส่วนตัว้
โอ ยเลี้ยงซ้ำนี่นึง คักเนาะ สวัสดีครับยาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับโอ้ยเดี๋ยวนี้โกนหนวดดีแท้
เออ
เฮ้ยเกี่ยงมันไม่ร่อยดีครับ
เนี่ยลองหัว
ฮะ
เอาลองเบิง
อันมันมีแบบบ่บ่ต้องเกี่ยงบ่
ไม่มีเกี่ยงครับเกี่ยง
มันเกี่ยงเขาโพดผมว่ามันเป็นคนโลนโพด ขอบคุณครับ
เอาไปยักโกนตัวเนาะ
ฮะ
ไปฝ้าไปกินแล้วฝ้าไปขี่
เป็นอย่างคือวางสั้น
หาเที่ยแล้วมื้อนี้
วางยาพิษมาบ่
ไอ้ปูลูกหิวมากก็เลยบอกกล้า กินละขี่ปะนะ
ไม่เป็นบ่ด่าเข้าไปซื้อบ่เนาะเพิ่นเจ้าของสิเอาไปกินเอง
อีหลีขี่อีหลี ขี่อีหลี
ขี้รีบ่
ว่ามันย่ำได้มันขี่เลย
โอ้กระซัง อยากแม่ <laughs> นะครับอุดหนุนของ
ใช่ล่ะติมัน
ละน้อยฮะ
คุณใช่ล่ะติ
แม่นเราเจ็บตา ตาเราบ่ทันได้เซา
นี่แหละอุ้ย
ฮะ
ไล่สดเป็นวัน
ถ่ายคลิป
อ๋อเหรอเออ
เป็นหยังเป็นหยัง
ไม่ก็แต่นอนน้อยก็อย่างนี้แหละ
บ่
คนนอนน้อย
โอ้บ่สิว่าหยังบ่หันนี่
บอ เดี๋ยวจะว่า
<laughs> โอ้ยเนาะ
จะปาก
สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่ติ๋มสวัสดีครับ พี่เขากินน้ำแล้วบ่ครับ
กินแล้ว
เรียบร้อยแล้วเตี้ย
มันหลังมาตะหมองเดียวกันพุ่นละ
มองเดียวกันนี่บ่โอ้เห็นกินพักกันกินได้หลายคนละก็เลย
ร้านน้อย แม่นแซ่บบักคัก
อุดหนุนเล่าเสียเด้อครับ ระยำตำนัวนะครับผมของ ละน้อยนะครับอุดหนุนเพิ่นนะครับ นี่กำลังประชุมตลกนะครับบอสกำลังประชุมตลกนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงไว้สักนี้กันแล้วกันพอกันไม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมคลิปเข้ามากดไลค์นะครับกดหัวใจให้เป็นกำลัง แรงเชียร์แรงใจมื้อนี้นะครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวกสิไปกินเขากันหิวเขาแล้วนะครับขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ